Cheers ค่ะ Cheers สนองมาด้วยจ้ะ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องต้อนรับสู่อิสานวีซ่า ลูกสุรินทร์ไม่กินสุราพี่น้อง แต่วันนี้จะกินสุราก็มาสุรินทร์ได้อ่ะวันนี้เราจะมากิน oyster ภาษาไทยก็คือหอยนางรมสดๆยั่วๆนะจ๊ะทุกคนจ๋าอ่ะก่อนอื่นนางงามก็จะขยับเข้ามาอีกค่ะ ก่อนอื่นนางงามก็จะตอนที่นางงามจิ้มเราก็จะใส่มะนาวแล้วก็ใส่ ลงไปเปิดเลยค่ะ open เลยค่ะ you ขา ใส่อ้าย ใส่มะนาวพี่น้องเอาเทเลย you พี่น้องจ๋าจะเบิงจ้าจุดจวดสุดสวดพี่น้องอู้ดูน้ำไหลพี่น้องจ๋า มา เร็วๆเขา มา cheers
Yes, we have cheers first, eh?
Cheers first กินสุรามาสุรินทร์ก็ต้องกินสุราใช่ไหมจ๊ะ cheers ค่ะ cheers ค่ะ
สวัสดีครับ
cheers นะคะท่านผู้ชม เหล้านี่มันออกหวานๆเนาะ ก็จะใส่ อันนี้นะทุกคนนะ แล้วก็ จะตัดให้นางงามก่อน ทานได้เลยค่ะ take เลยค่ะ you ขา อันนี้ for you นะคะ อ่ะ taste เลยค่ะ เพื่อความแซ่บความนัวนะคะ โอเคกินได้เลยค่ะ นางงามอ่ะเออ go close close นะคะ อ้าวต้องใช้มีดนะคะท่านผู้ชมค่ะ แซ่บบ่ เผ็ดไหม
Nice.
เผ็ดบ่ เอาเลย help yourself เลยค่ะ มาฉันจะเอาบ้าง พี่น้องจ๋าข่อยมักต้นหน่อยๆขอล่องเสาะต้นหน่อยๆได้จ้ะเด้อ
อร่อยฮะ
อร่อยเตะ ขอยใส่น้ำจิ้มหลายๆพี่น้องจ๋ามาเด้อ นี่จ้ะมา take เลยค่ะ you have to cut first นะ มาพี่น้อง อ่ะ take you have to cut like this first cut from the this here somewhere it's cut already take เลย eat เลยพี่น้องไม่ได้จ้า
Too much garlic.
เอาออก นางงามบ่มากินกระเทียมฝรั่งบ่มากิน แต่พวกเฮาเนี่ยมากินกระเทียมหลาย แซ่บมาเด้อพี่น้องจ๋า
Mm.
ไผเบิงอยู่ ทักทายกันได้เด้อจ้ะเด้อ แบบว่าด้วยความแซ่บนัวอีหลี
อร่อยครับ
อร่อยค่ะ Take this one เลยเนี่ย อันไหน big big อ่ะ you take big big เลย cut cut อันนั้นก่อนนะ cut นี่ผมเฮีย นั่นแหละ cut already I think take เลยค่ะ น้องขอสิกินตัวนี้ได้จ้ะเห็นบ่ แล้วก็ต้องตัดไหมมันก่อนนะคะอะ taste
Cheers.
เดี๋ยวให้ฉันอ่านก่อน Cheers ค่ะ Cheers น้องมาได้จ้ะ
Mm.
กระเทียมลน
แซ่บ Mm. Mm. It's nice together, eh?
Nice เลย take เลยค่ะ ขอสิใส่ขอยมามักใส่ น้ำจิ้มซีฟู้ดหลายๆค่ะ Cut first นะคะอยู่ Take the garlic out ถ้าอยู่ไม่ชอบ ฝรั่งบ่มัก garlic ฝรั่งเป็นเด็กคุลายันบักทัวอันนี้ก็อ่ะ Cheers หนึ่งสองสาม
Cheers.
หอม อร่อย
Mm.
หวานน้ำต้มกระดูก แซ่บหลายมันเด้อ
Mm.
ทำไมมันออกหวานหวานอร่อยเนาะ มันหวานเนาะ
Sweet and sour a little bit, eh?
Sweet and sour ฉันไม่รอเธอแล้วนะ ฉันไปต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชม ฉันไม่รอแล้วนะ Cut เลย take เลย สดๆจากทะเลจ้ะ มีความแบบว่าแซ่บนัวมาก ใครไม่ได้ชิมเนี่ยจะต้องเสียใจนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า เสียงดูดสวดสวด
Mm.
มาเด้อ ผู้ใดสิมาดูดกับข่อยนี่ข่อยก็สิเต็มที่ให้กัน
Mm.
กินแล้วก็สิฮ้อนท้องเด้อค่ะ
You don't like the cava?
มัน
Exiketsi.
คนบ่ฮู้จะกินเหล้าเนาะลูกสุรินทร์ไม่กินสุรา มากินอันนี้มันก็ไม่ใช่สุราเนาะมันเป็นไวน์ใช่ไหมก็เรียกเหมือนโพเซโก้ใช่ไหมวิม same same โพเซโก้ไหม
Yes.
โพเซโก้โพเซโก้ก็คือแชมเปญที่เขาทำผิดสูตรนั่นแหละแชมเปญก็ทำผิดสูตรเขาจะทำแชมเปญก็ทำผิดสูตรมันก็เลยเป็นฟองเขาก็เรียกว่าเป็นโพเซโก้เขาก็เลยมาขายชื่อว่าโพเซโก้แต่ที่จริงก็คือแชมเปญนั่นแหละเขาทำผิด สูตร
It's good one, eh?
ของแพงโชว์เบิงโชว์สิ
Grand Selection is a very good branch.
โชว์ เนี่ยนั่นแหละพี่น้องมาโอ้ยน้ำหยด
Mm. Good.
แสบหลายกินเอา
Lekker.
แสบนัวบางยามเลียปากเป็นหยังมันสดเนาะเดี๋ยวจะที่เหลืออีกเดี๋ยวเอาสิตัดเอามาเห็ดยำมึงกินมันสิแสบมันบ่แสบพี่น้องจ๋าเดี๋ยวความแสบความนัวมาเด้อมาเด้อผู้ใดอันกินบ่ได้ผู้ใดกินบ่เป็นสิกินเผื่อเด้อจ้ะมาเด้อจ้ะ
Mm.
ฝรั่งสวนหอยเหลือ2ตัวสุดท้ายอะเทคเลย
Mm.
มาฝรั่งเขากินเขาก็ต้องค่อยกินไปแล้วเลียดไปนะจ๊ะท่านผู้ชมกินไปแล้วก็ต้องกินไปแล้วก็ต้องดื่มต้องกินแล้วก็ต้องดื่มแบบเนี้ยไม่ได้กินแบบว่าสลวดสลวดก็บอกมูเฮาเอา taste เลยค่ะ cut หรือยัง cut ได้ใช่ไหมน้องจะเบิ่งเห็นไหมจ๊ะเอา taste ค่ะ taste ค่ะน้ำสดๆ
Mm.
The last one.
Very nice.
The last one แฟนหล่ออันสุดท้ายแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋านางงามนี่สู้ชีวิตมาก เผ็ดบักพริก
เผ็ด
เผ็ดบ่
นิดหน่อย
มันออกหอนเอากันมานิดหน่อยค่ะเอาน้ำจิ้มราดลงไปอีกนิดจ้า อ่ะ taste เลยค่ะ เพื่อความแซ่บนัวนะคะ อ่ะโชว์สิคะใกล้ๆเลยค่ะอ่ะ taste โอ้ย เอาล่ะเหมือนอะไรได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า7นาที8นาที9นาทีแล้ว ยังไงถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บจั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 บเอา cheers มา cheers กันไปเด้อกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์มาอยากให้คลิปยังไง ของจะสิเคยโหกินก็จะเงียวอูดเนี่ย
One more drink.
ไม่เอาหรอก